สบายดีพี่น้องมากินข้าวตอนเช้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์ตัวนั้นผัด หยาไปน้ำไม้ตุ้งลิงติ้ง ตัวนี้ผัดไข่แน่หยับไปดอก ยังนะ สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง ให้ข้าวสามหลานเด้อเมื่อตะกูทุกคนเด้อใส่แจ่วบ่เอาบ่อุ้ยบ่ใส่แจ่วมากินแจ่วบ่ มามากินข้าวน้ำหลาน เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศมาเด้อ พาหลานกินข้าวยามมื้อเช้า คลิปไปกินข้าวกับนางหลาเมื่อคืนนี่หั่น จักไปเห็ดแถวคิงไปเห็ดในใดผัดหายไปพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาลงตอนมื้อเช้า ว่าสิลงตอนเช้านี่แหละเลยบ่ได้เลยล่ะคลิปตัวนั้นโอ้เสียดายเลย คลิปตัวนั้นนะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาลูกสาวลูกเขยเนาะ มีความสุข ว่าไปเห็ดบ่เห็นแล้วอีแม่เพิ่นว่าอ้าวเฮ็ดจั่งใด แบบนี้บ่เก็บไว้แล้วลงคลิปได้คลิปนั่นแหละแบบนี้นะ โทรศัพท์เท่าอันคิงนี่จักมันเป็นแนวใดมัน เอาไว้เลยมันบ่ได้มันหายโลดหลายเทื่อเลยคลิปหายเนี่ย มันคักบ่ว่ามันดังของตะคิงนี่ vivo นี่นะ บ่ต้องใส่ไม้ตัวนี้นะ อันต้นของแม่มอนน่ะผัด Oppo ผัดยากนำไม้ขนาดใส่ไม้ก็ยังบ่อยากดังตัวนั้นผัด จักมันเป็นแนวใด อันหนึ่งผัดได้แนวหนึ่งอันหนึ่งผัดเสียแนวหนึ่งโทรศัพท์ก็ได้ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง <laughs> เสียดายเด้เสียดายคลิปตัวนั้นโอ้ยไปกินพร้อมหน้าพร้อมตากับลูก ไปเป็นแนวนั้น เสียคลิปหลายคลิปแต่โทรศัพท์เครื่องนี่ vivo นะ คันทางถ่ายเลยไปลงโลดหั่นได้ไปนะคันถ่ายสิมาเก็บไปว่า บ่บ่ได้มื้อเช้ามาเพิ่นหาย เพราะว่าแม่มอนเอาลงสี่คลิปแต่ได้เมื่อวานนี่แหละเออคลิปที่หายาบ่เอาลงดอกเพราะว่านะเอาไว้มื้ออื่นซะพอมันค่ะ แต่บ่เห็นซะพี่น้องเอ้ย ฮะมันพลาดไปแล้วสร้างมัน เอาคลิปหน้า ซะซะซะ ประตูไก่กับเขามา เกลือเด้อเกลือเด้อเกลือพระเจ้าเด้อ เสือเขาอยู่นี่เลยแต่คืนนี่เนาะ เจียวน้ำปลา เจียวน้ำปลาก็มีอยู่นี่ จ้ำแซ่บบ่ใส่กรอกนะ ใส่กรอกอีสาน มีแต่เส้นเนาะมันมีเส้นรอดเนาะใส่กรอกมันใส่เส้นรอด ใส่เส้นร่อนใส่เข่า แล้วก็อีสานกับปิ้งสิ้นแห้งให้เพิ่น เพิ่นกิน ยายม้อนบ่อยากข้าวเช้า กินกาแฟ มื้อนี้ก็สิไปกินข้าวเที่ยงนำแม่เพิ่นพุ่นละมื้อนี้ก็ได้ กินเพิ่นนางหลาพุ่นละ มันยากเพิ่นบ่มีเวลามาหาแม่ เลือกเล็กเก็บเล็ก เลยสิพาลูกเพิ่นไปกินพุ่นแหละคิงก็อยากไปกินกับแม่ ไปกินข้าวกับแม่สิพาเพิ่นไปกินอยู่พุ่นแหละตอนเที่ยงตอนแลง ตอนเช้ากินอยู่เฮือน ไปกินพุ่นอยู่คือว่ามีสีสันแหน่หน้าตาเพิ่นก็ได้คือสิคิดฮอดแม่นะ <laughs> เฮาก็รู้จักดอกเล็กน้อยเนาะ เฮาเข้าใจ เด็กมันขาดความอบอุ่นขาดพ่อขาดแม่ มันก็ มันมีแนวคิดคนเฮา กันไปกินกับแม่ยายพาไปกินกับแม่ก็คือว่าดีใจขึ้นมีชีวิตชีวาแน่นะ เฮากับผู้ใหญ่เฮาก็ควรเข้าใจลูกเข้าใจหลานนั่นล่ะ สงสารอยู่ดอก คนเฮาขาดแม่แล้วมัน ด่างนะ บ่มีพ่อนี่ดีกว่าบ่มีแม่นะ พ่อนี่ พาเขาแตก แม่พาเขาบ่แตกคือเพิ่นว่าแหละหรือว่ามันจะแตกก็ขึ้นกับบุคคลเนาะ คนมัน อยากทำลายตัวเองอะนะ บ่เกี่ยวกัน ทุกคนอยากมีแม่หมดมีแม่ผู้เดียวเท่านั้นเอิ้นผู้ใดเป็นแม่ก็บ่คือเอิ้นแม่ตัวเองดอก คนอื่นเขาเพื่อหวังประโยชน์ผลประโยชน์ทั้งนั้น บ่มีดอกว่าเขาสิจริงจังคือแม่นะ ถึกเป็นยังมาสิบายบูดบายเน่าบ่บ่มี เขาบ่บายคือแม่ตัวเอง แม่ตัวเองเนี่ยบายถ้าลูกเป็นยังเนี่ยบาย บายเลือดบายยาง คนอื่นเขาสิบ่บายเด้ ผัวนี่คือกันคันถือผู้ดี ที่สุดเขาจังคั่วบูดคั่วเน่าเจ้าคันจะเจ็บเจ้าโซ่นะ ถือผัวมันผู้มันบ่ดีน่ะมันปล่อยให้เจ้าตายซ้ำ อันนี้แม่มอนถือมาเลยเด้อแม่ว่าแม่มอนเราสัมผัสแม่มอนเอง เพราะว่าเคยถือมาแล้ว เจ็บเป็นน่ะผัวบ่เคยเบิ่ง เราสะหอนดูหอนเดียวเรา พอสะเบิ่น คันเขาเจ็บเขาเป็นไข้แล้วปล่อยให้ตายซ้ำ ตุ้ยละพี่ผู้ดีก็แพงคือเพิ่นว่าน่ะจอยละโซ่ผัวโตก็สร้างคือเพิ่นว่านั่นแหละพี่น้อง เพราะสั่นคำโบราณเพิ่นก็บ่มีเว้าแหละคำนี้นะ ถือผู้ดีที่สุด หนึ่งในร้อย ที่ว่าเบิ่งเฮานะ คนอื่นเอิ้นแม่แม่พ่อพ่อเอิ้นไปซื่อๆ เอิ้นพ่อมวนปากตัวเองซื่อว่าตัวเองเอิ้นมีพ่อมีแม่ เพิ่นบ่ฮักคือพ่อคือแม่เฮาดอก ไผก็อยากไผก็คือกันหมด พี่น้องว่าบ่ คือพ่อแม่ตัวเอง พ่อแม่เนี่ยให้ลูกให้ให้ให้ดีสอนลูกสอนให้ดีตีลูกตีตีบอกตีสอนบ่ตีให้ตาย ตีหักตีแพงคือว่าพ่อแม่ตีลูกตีหักตีแพง ด่าก็ด่าบอกด่าสอน ให้อย่าให้เป็นขู่เป็นคน ให้มีจิตมีใจมีหัวใจ ให้เครียดความทุกข์ความยาก พ่อแม่ให้ลูกเพิ่นให้แนวนั้น บ่แม่นสิพ่อแม่ให้เครียดให้พ่อให้แม่ ว่าพ่อแม่บ่ดี จังซั่นจังซี่เนี่ยมันบ่ถูกตัวนั้น ทุกอย่างบ่มีพ่อแม่ไผบ่อยากให้ลูกได้ดีดอกให้อยากให้ได้ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้ลูกชั่ว บ่แม่นจะว่าแม่ทุกข์ไปอยากทุกข์นำมันบ่แม่นเด้ฮู้จักว่าโอ้แม่กูนี่ทุกข์เนาะเลี้ยงกูนี่ลำบาก กาดกรรมผ่าน อุปสรรคมาหลายอย่าง กูใหญ่มากกูต้องสร้างฐานะบทบาท ให้มี ให้เนื้อพี่เนื้อน้อง ให้เนื้อพ่อเนื้อแม่ ต้องเอาตัวนั้น แม่นว่า มีแต่โอหังมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าให้ไผเด้อบ่ได้เว้าเพราะว่ามันก็เห็นมาหลายๆคนบ่ได้เว้าแต่ต้องไปเอาแต่ผู้ใดสิคิดเด้อนี่ แม่มอนบ่ได้ต้องบ่เว้าให้ไผแม่มอนบ่สนใจแล้วล่ะ สิ่งที่ผ่านมาก็คือผ่านไปแม่มอนสบายใจแล้วมีความสุขในใจ แม่มอนบ่มีความทุกข์ในใจเด้ออยู่กับหลานมีความสุข กับผู้ที่อยู่นำมีความสุข มีลำไส้อยู่นำกะก็ดีกว่าบ่มี คือสี่แหละเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาแก่ตัวเฮ็ดบ่ได้เสียหญ้าเสียค่าคุปลูกหันปลูกนี่ก็ได้ย้อนลูกชายเนาะเฮ็ดให้ เบิ่งเบิ่งให้ สิ่งทุกอย่าง กำลังใจ ปกป้องแม่เบิ่งแม่ ได้ยังมาซื้อยังมากค่ะอีแม่กินบ่อันนี้เฮาดีใจได้อลูกถามนั่นน่ะ มีหยังก็อยากให้แม่กินนะเฮาดีใจ แต่ซื้อมาแล้วเสื่องไว้ในห้องนะบ่ให้แม่กินนั่นโอ้ยเขาว่าบ่แม่นลูกฮักแม่นั่นน่ะ บ่เคยถามว่าแม่สิกินหยังบ่ เอาหยังบ่ไปหันไปนี่บ่เคยเขาว่าลูกบ่ฮักแม่นะลูกสิฮักแม่ซื้อมาว่าอีแม่กินเด้อเนี่ยเฮาซื้อมาเฮาแค้นไว้อยู่นี่เด้อห่ออยู่เด้อกินเด้อแม่เด้ออันนั้นเขาว่าลูกฮักแม่ แล้วก็สิบอกเนาะมี เอฟ ซี ถามมันเฟซของแม่มอนเนาะกันจะติดตามจะคุยกับแม่มอน เขาอัน มอนตาแก้วมณีเด้อล่ะเด้อจะคุยกับกับแม่มอนน่ะ ซื้อเฟซแม่น่ะมอนตาแก้วมณีพิมพ์ตัวไทยเข้าไปเลย เข้ามาโลด
ไอ้นี่คิงกันลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ได้ก็แซ่ช่องน้อยน้ำขิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
แล้วแม่อันสิยืนยันเอาดอก กูได้อยากคุยกับแม่มอน อยากเว้านำแม่มอน เขาเฟซมอนตาแก้วมณีเด้อ พิมพ์ตัวไทยเข้าไปเด้อสิได้คุยกับแม่ เอาคลิปนี้ก็ ออนขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่อง น้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย